เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest นะครับผมหลังจากที่ อี พี แห่งความเกลือเนี่ยได้ห่างหายไปนานมากๆนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาสานต่อความเกลือกันสักหน่อยนึงนะครับเปิดศักราชต้อนรับต้นปีนะฮะ <laughs> มาครับวันนี้เนี่ยมีกิจกรรมนะครับหีบเซอร์ไพรส์ให้เราเนี่ย ได้สุ่มล้างตู้กันอีกแล้วอย่าเรียกว่าสุ่มเลยเรียกว่าล้างตู้กันดีกว่านะฮะ <laughs> ซึ่งผมเตรียมตั๋วไว้เจ็บหนักๆเลยนะครับวันนี้เนี่ยที่อยากได้นะไม่ใช่เศษของแฟตนะครับเพราะว่าผมไม่ได้สุ่มเอาแฟตนะฮะแต่ที่ผมอยากได้เลยเนี่ยนี่ครับคือ ตาระดับ S นะครับผมซึ่งผมจะเอาไปอัพให้คิงนะครับไม่ก็ซอมบี้แมนตัวใดตัวหนึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยเพราะว่าพลังใกล้จะถึงล้านเต็มดีแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เนี่ยนี่ชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีหลักๆก็จะเป็นแค่ตาระดับ A นะครับแต่ที่ผมอยากได้ในชั้นหนึ่งนะครับก็จะมีกล่องเลือกนะครับสากลห้าชิ้นนะฮะแล้วก็จะเป็นในส่วนของตั๋ว supply อะไหล่นะฮะสิบห้าชิ้นนะครับแล้วก็ตั๋ว supply ดาวอีกสิบห้าชิ้นนะครับนอกนั้นก็เป็นพวกเงินนะครับ ห้าหมื่น ตั๋วอัญเชิญทั่วไปนะฮะการ์ดชุดอะไรประมาณนี้นะครับส่วนชั้นสองเนี่ยที่อยากได้สุดๆนะครับก็จะเป็นตาระดับ S นะครับนอกนั้นเนี่ยก็แทบจะไม่จำเป็นสำหรับผมเลยสักอันนะฮะ <laughs> โอ้โหอยากได้อันเดียวเลยมีแววได้ล้างตู้แน่ๆครับ อี พี นี้นะครับก่อนจะสุ่มนะครับให้ทุกคนนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับกระหน่ำไลค์กันนิดนึงนะครับผมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์หนักๆเลยคอมเมนต์เลยนะครับ อี พี นี้ เกลือหรือเทพนะครับผมตามกติกาของช่องเรานะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยฮะมาครับห้าทีแรกเปิดเลยฮะ <laughs> เกลือไม่เกลือครับเกลือไม่เกลือ ออกมาเอ้ยหูยตั๋วอัญเชิญนะครับกี่ใบฮะเนี่ยหนึ่งสองแล้วก็เป็นตั๋ว supply นะครับหนึ่งอันอ่าตั๋วอัญเชิญสามใบนะครับโอเค รอบแรกยังชิวๆอยู่ครับไปต่อครับ ชั้นแรกเนี่ยเราต้องใช้ทั้งหมดหกสิบใบนะครับเพื่อใช้ล้างตู้นะครับอันแรกเนี่ยคือผมไม่ต้องลุ้นอยู่แล้วเพราะว่ายังไงเนี่ยมันต้องล้างตู้อยู่แล้วเพื่อที่ผมเนี่ยจะไปชั้นที่สองนะฮะแล้วก็สุ่มหาตาระดับ S นะครับผม อ่าตอนนี้เนี่ยผมสุ่มไปทั้งหมดแล้วสิบครั้งนะฮะ รอดูครับภายในหกสิบครั้งแรกนะฮะผมจะได้ตาระดับ A เนี่ย ออกทีที่เท่าไหร่นะหรือว่าจะล้างตู้นะฮะ <laughs> ไปเรื่อยๆฮะไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ อี พี นี้มาฮะโอ้โหนี่กล่องเลือกสากลนะครับ SSR นะฮะออกมาแล้วนะครับสองชิ้นนะฮะเหลือแค่สามชิ้นเท่านั้นนะฮะตอนนี้ มาฮะมาฮะโอ้โหลุ้นเล่นๆนะครับชั้นแรกนี่เราลุ้นเล่นๆพอ ตาระดับ A นี่ออกตอนไหนครับออกไม่ออกฮะ ออกไม่ออกครับโอ้โหอ่าตั๋ว supply อะไรโอเคโอเคครับ เนี่ยใครที่อยากจะสุ่มนะฮะแต่ไม่มีทุนนะดูผมเป็นตัวอย่างได้เลยนะฮะว่า มันออกทีที่เท่าไหร่นะหรือว่าต้องล้างตู้นะฮะ <laughs> ไปต่อเลยดีกว่าฮะไม่ต้องพูดพากครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ มาฮะมาฮะโอ้โหตั๋วออกอย่างเยอะนะครับตอนนี้เนี่ย เหลืออย่างละไม่ถึงสิบทั้งนั้นเลยนะฮะไปต่อครับ ยี่สิบห้าใบสุดท้ายนะครับในการล้างชั้นที่หนึ่งนะฮะตอนนี้ โอเค ยังไม่ออกนะฮะรอดูฮะ ออกไม่ออกปุ๊บโอ้โห เอาเรื่องครับไปต่อครับ ไปต่อครับสิบห้าทีสุดท้าย ปึ๊บโอ้โหก็ยังไม่ออกนะครับตอนนี้นะครับสรุปนะครับกล่องสากล SSR เนี่ยหมดไปหนึ่งแล้วนะฮะแล้วก็การ์ดชุดเนี่ยเหลือหนึ่งนะครับแล้วก็ ตั๋วอัญเชิญทั่วไปเหลือสอง ตั๋วอะไหล่นะครับเหลือหนึ่งตั๋ว supply ดาวเหลือสองนะครับโกเหลือสองแล้วก็การ์ด อี เอ็กซ์ พี เหลือหนึ่งนะครับสิบทีสุดท้ายนะ ถ้ารอบนี้ไม่ออกก็ต้องเหมาตู้กันแล้วแหละ <laughs> โอ้โหออกครับโอ้โหนึกว่าจะไม่ออกนะนึกว่าจะไปออกทีสุดท้ายนะครับที่ไหนได้นะครับก็เอาเป็นว่าห้าสิบห้าใบนะครับได้ตาระดับ A มาหนึ่งชิ้นนะฮะโอเคทีสุดท้ายก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรละ กดไปเลยไม่ต้องพูดมากแล้วนะฮะเรียบร้อยครับผมตอนนี้คุณอยู่ชั้นที่สองนี่ครับขึ้นมาชั้นที่สองแล้วนะชั้นที่สองเนี่ยจะใช้อีกเจ็ดสิบห้าใบนะฮะผมมีอยู่แปดใบนะตอนนี้ผมขอแลกใบก่อนละกันอ่ะตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ทั้งสิ้นเจ็ดสิบหกใบแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับไปเลยครับห้าทีแรกนะฮะรอดูครับขอแบบสองทีออกเลยได้ไหมแล้วผมจะพอเลยนะอันนี้เนี่ยผมตั้งปฏิญาณตนกับตัวเองไว้เลยนะครับว่าจะไม่สุ่มหมดนะฮะถ้าได้ตอนไหนผมเลิกตอนนั้นเลยนะ <laughs> วันเด็กนะครับที่ผ่านมานะผมอยากรู้นะครับว่าแต่ละคนเนี่ยไปไหนกันมาบ้างนะครับหรือว่ากักตัวอยู่บ้านกันนะช่วงนี้ส่วนผมเนี่ย นั่งนั่งนอนนอนอยู่ที่บ้านนะ <laughs> ไปครับโอ้โหสิบห้าทีผ่านไปแล้วนะไม่เห็นวี่แววตาระดับ S ออกสักชิ้นเลยนะครับเพราะมันมีชิ้นเดียวไงมันเลยยังไม่ออกนะฮะไปครับ ไปครับอื้อหือแฟลชประกายแสงนะครับออกมาสิบเศษนะครับตอนนี้โอ้โห พอไม่ได้ปั้นละออกง่ายเหลือเกินไอตัวไหนที่ปั้นเนี่ยไม่ค่อยจะออกนะฮะ <laughs> ไปครับไปต่อฮะ ยังไงฮะโอ้โหไม่ออกนะครับไปต่อครับ ไปต่อฮะ ต้องออกแล้วจังหวะนี้ต้องออกแล้วออกไม่ออกโอ้โหยังไม่ยอมออกนะครับ ผ่านมาครึ่งทางแล้วนะฮะตอนนี้เอาไปครับ สี่สิบทีสุดท้ายฮะ มาไหมโอ้โหยังไม่มานะครับเหลือสามสิบห้าใบสุดท้ายแล้วนะครับลุ้นมากๆนะฮะตอนนี้เนี่ย <laughs> มาดิครับมาดิครับออกมาดิครับโอ้โหคิงลูกพ่อจะได้หรือเปล่า มาครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับจะให้คิงได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะครับสามสิบทีสุดท้ายยี่สิบห้าทีแล้วด้วยไม่ใช่สามสิบทีครับกดเลยฮะ โอ้โหลุ้นเลยฮะจังหวะนี้มาครับมาครับโอ้ยออกแล้วครับออกแล้วครับตาระดับ S ออกแล้วครับผมโอ้โห ไม่ล้างตู้นะฮะทำเป็นเล่นนะฮะ <laughs> โอ้โหไม่ล้างตู้นะฮะ สุดยอดครับ โอ้โหผมไม่น่าแลกมาเยอะเลยเหลือตั้งยี่สิบใบครับเสียเพชรฟรีๆเลย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเก็บไว้ก่อนละกันอ่าโอเคครับก็สรุปนะครับออกทีที่ห้าสิบห้าใบนะครับผม ใช่ไหมอ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่ประมาณห้าสิบ ห้าสิบห้าใบเนี่ยครับทั้งสองชั้นเลยนะเออชั้นแรกก็ออกทีที่ห้าสิบห้านะครับชั้นนี้ก็ออกทีที่ห้าสิบห้านะโอเคเดี๋ยวเราเอาของเนี่ยมาใส่ให้คิงดีกว่านะครับดูนะว่าคิงของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่ามาฮะตอนนี้คิงของผมเนี่ยก็ตาระดับ S เนี่ยอยู่แค่สองดาวเท่านั้นนะครับไอเสื้อสีดำนะครับก็ซื้อไม่ทันนะครับอาวุธให้คิงนะ <laughs> ไม่งั้นคิงผมนี่ไปสามดาวได้ถือโทรโข่งแล้วนะครับเสียดายมากๆนะครับเดี๋ยวรอวนมาอีกทีนึงละกันนะครับตอนนั้นเนี่ยไม่มีเพชรจริงๆนะครับก็เลยไม่ได้ให้คิงนะครับอาตีบวกเลยละกันนี่ครับใช้หนึ่งอันนะครับผมกดเลยปึ๊บ เปี้ยโอ้โหมาอีก เจ็ดพัน ครับพลังโอ้โหเอาเรื่องครับ เอช พี นี่เพิ่มเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็โอเคครับสรุปนะครับ อี พี นี้ไม่เจ๊งนะฮะยังได้นะครับออกก่อนด้วยนะครับออกก่อนเลทด้วยนะไม่ต้องล้างตู้นะครับโอเคผมเจ็บให้ดูแล้วนะครับใครอยากเจ็บนี่ก็ลองมาดูกันได้นะ <laughs> ดูครับกระโดดกบโชว์เลยฮะโอเคสำหรับวันนี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ